คอกาแฟที่เป็นสาย fruity คือต้องชอบสิ่งนี้ ร้านมาในธีมมังกะการ์ตูนนั่นเอง และไม่ใช่การ์ตูนธรรมดานะคะ เป็นการ์ตูนเวอร์ชันขาวดำด้วย มันดีตรงที่ยิ่งเสื้อผ้าคุณสีสันสดใสมากเท่าไหร่ เวลาถ่ายรูปออกมาก็คือเด่นขึ้นมามากเท่านั้นค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ かわいい。かわいいの。はるか上の段の子が好き。โอ้白黒。
ชอบ interior ในร้านมากค่ะ ก็คือขาวดำขาวดำและขาวดำคุมธีมได้อย่างดี และข้างนอกเป็นแบบพื้นที่สีเขียว เป็นสนามเด็กเล่นเล็ก ๆ อยู่ข้างนอก แล้วถ้าคุณเป็นคนขี้หนาว คุณสามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้เช่นกัน ที่จอดรถนี่ยิ่งไม่ต้องเป็นห่วง มีเป็นลานจอดรถเลยดีกว่า ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง อืมอืมหลายเมนูอยู่ โอเค ไม่น่าเกลียด มีคงมีเค้ก และที่สำคัญมีเค้กไอติมยี่ห้อบัตน่ะ
めっちゃすごい綺麗。まあ、すごいすごい。
บอกแล้วว่าชลบุรีอะคาเฟ่เยอะ ว่างๆเสาร์อาทิตย์ขับรถมาเที่ยวได้หลายคาเฟ่เลยค่ะ
ผมรอพีพีอยู่นะครับ